อ่ะโอเคกลับมาแล้วนะครับ โทษทีอาจจะเป็น2 part นะไปมาอันนี้เป็น part 2นะครับ ต่อเนาะโอเคถ้าสมมุติว่าเขาหัวเขาลงซิกมา นะฮะเราเขารีบลงอ่ะเราลงเลยนะเราลงโถมเลยนะเพราะว่าเขาจะมีคอร์สลงไม่พอ กับตัวใหญ่ๆที่เราทยอยลงไปอ่ะลงไปเลยนะครับ โถมเลยนะโถม ซิกมาไม่มีผลขนาดนั้นนะครับกับทีม เราลงแบบ ให้ skill มันได้โดนซิกมาไปด้วยอ่ะมันจะดีมากนะ เนี่ย skill มันจะโดนซิกมาไปด้วยแล้วยูนาเราไปยืนนะซิกมาก็โดนด้วยนะ ทีนี้เนี่ยเราจะทำ quest ให้เสร็จนะครับเดี๋ยวเอาใครหว่องลงเนาะมาช่วย หรือไม่ใช่ถูกแล้ว แล้วก็ยิงปืนใหญ่ไปนะครับซิกมาก็จะตาย สลายไปไม่สลาย เขาลง ยูมินามาเราก็ลงอีเดียวมาสู้นะครับ แล้วเอาอะไรวะ หมดคลังมาสไลด์ อะไรนะอีเดลเนี่ยผิดมาหันเลยนะฮะ โหจริงมากมันอยู่ยงคงกระพันมาได้วะนันตีได้หรือว่าลงใหม่วะลงใหม่มั้งเลือดเต็มอยู่เลยเนี่ย แต่ใครว่องดีนะดูดิ จีนัทนะครับ ลงมาละ ละลายไปแล้ว
이러다 불 붙겠네.
ยูเด้เรากลับบ้านเงี้ย เราก็ รอลง ยูนาต่อนะครับเนี่ยเราได้บุกเรื่อยๆเลยนะเห็นปะ เพราะฉะนั้นผมเคยลองแล้วล่ะเอาซิกมามาเล่นน่ะไม่คุ้มเลยแล้วเจอผมอย่างเงี้ยเลยแบบถอดออกจากทีมดีกว่านะครับ มันยังไม่เข็ดอีกเหรอ ไม่ทันแล้วนะฮะ คือการอื่นมันถึกมากเว้ยเจอยูนาสไลด์ก็ไม่ตาย2รอบอะ ยูมินา โอเคนี่เจอนายูบินกับเขาบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นป้าอย่าลงนะ อย่าเอาป้าลงนะ <coughs> แต่นี่เราไม่รู้ไง ถ้าป้าขึ้นมือแล้วก็ป้าลงมาแต่ป้าไม่ขึ้นก็เลยโชคดีไปอันนี้ก็ทำ quest ได้เลยนะครับ หรือคุณจะเอายูนาลงก่อนแล้วก็ค่อยทำ quest ได้เพราะว่าตัวเราครบนะ เนี่ยยูนาลงก่อนแล้วก็ค่อยฮิวเดตาแดงกับ กาอื่นนะตัวเพราะว่าตัวเราครบมากนะ มันจะได้ cooldown ไปด้วยนะ แล้วเราก็ค่อยลงฮิวเด้นะครับมาสร้างเกาะให้น้อง แล้วเราก็ค่อยลงตาแดงไปสู้เนาะเอามาฆ่านายูบินนะครับ แล้วก็ลงตัวสร้างเกาะให้ทีมเราเนาะให้อะไรวะ ให้มันครบอะ คือเขาพยายามยื้อไม่ให้เราแบบไปตียูนาเขานะ อาจจะดูงงๆนิดนึงนะครับ แต่ยูนาเราใช้อันติทีหลังนะเพราะฉะนั้นเราจะค่อนข้างได้เปรียบนิดนึง จะบอกไงไม่รู้ว่าตกลงอันติก่อนหรืออันติหลังจะได้เปรียบนะยูนานะ ผมรู้สึกว่าอันติหลังมันได้เปรียบถ้าเราไม่ตายนะครับเพราะว่าเราจะได้เลือดคืน โอเค อีกหนึ่งตัวนะฮะ อีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งทีม เจอซอยุนนะครับ มีคนอยากเล่นมันก็เล่นได้แหละมั้ง ฮอตเยอะ อย่างนี้นะครับก็รอดูทรงเขา ถ้าไม่มีใครลงผมก็ลงป้าไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลงฮิวเด้ลง ยูนาต่ออะไรก็ว่าไปนะฮะ คือเราทีมเราดีอย่างตรงที่แบบ เจอ รีซูยอนก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เราไม่มีตัวฮิวอยู่แล้วนอกจากน้องยูนาซึ่งก็ไม่ได้เอามาฮิวอะไรอยู่แล้วนะครับ ผมว่าคอร์สเขาเยอะไปเว้ย เนี่ยเขาเก็บกัดฟันเก็บคอร์สลง ยูนาหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่คายวงเรามีประโยชน์มากเอาไว้กันแบบ ตัวพวกนี้ได้ด้วยกันเซียวหลินกันอะไรเงี้ย มาละแปลว่าเขาขุดไม่ขึ้นนะกว่าจะขุดขึ้นเนี่ยก็ นานอยู่ ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะ
이분이신가, 선생님?
โอเคนะครับ ก็จบกันไปกับช่วงทีมนี้เล่นได้เนาะ ก็เป็นไงบ้างครับ ผมว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะ ไม่รู้ว่า จะ ไปได้ไกลแค่ไหนนะฮะ แต่ก็เล่นได้อะ <laughs> ลองไปดูแล้วกัน ก็ปรับกันไปนะครับ ว่าเหมาะมือไม่เหมาะมือของมีไหมอะไรอย่างนี้นะ โอเค ขอให้สนุกกับ PVP Week นี้ ซีซั่นนี้นะครับ อย่าไปหักโหมมากเล่นแต่พอดี เนาะแล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม วันนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย